Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
กัปตันภราดร ปริศนานันทกุลครับด้วยความนอบน้อมนะครับ
พ้นจากตรงนี้พวกผมก็ต้องยกขโยงไปไปดูน้ำท่วมครับไปดูน้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองที่เคารพรักทุกท่านครับวันคล้ายวันเกิดของ แบตนะครับ ที่นี่ไม่มีท่านรัฐมนตรีแบตนะครับ มีแต่ไอ้แบตของพวกเราเหมือนเดิมนะครับความสามารถของเขานี่นะครับมาจาก ดี เอ็น เอ มาจากความขยัน มาจากความทุ่มเท มาจากความมั่นใจที่เขามั่นใจว่ามีพ่อแม่พี่น้องชาวอ่างทองอยู่ข้างหลังเขาตลอดเวลาครับแล้วสี่เดือนนี้จะเป็นสี่เดือนที่เราจะทำงานกันอย่างเต็มที่สุดความสามารถอย่างที่เรียนครับ ต้องยืมตัวแบตไปกับผมทุกที่ นะครับแล้วก็ จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น การสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัยก็ปี้เข้ามาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะลูกที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนคาดหวังไว้ค่อนข้างสูง อย่าทำให้คนที่คาดหวังเขาผิดหวัง โอกาสมาถึง คนเรามีโอกาสมาไม่บ่อย มาแล้วต้องใช้ให้เป็นนะ ฝากเป็นกำลังใจแม่เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจลูกสุขภาพแข็งแรงทำงานจะได้มีอุปสรรค
เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ